แล้วพี่อันคนลง
เป็นไงครับ
อัปเดตชีวิตให้พี่เอิร์ธฟังหน่อย
เป็นไงบ้างกี่วันแล้วเนี่ยตั้งแต่เจอพี่เอิร์ธ
อัปเดตชีวิตให้พี่เอิร์ธฟังหน่อย
อาทิตย์หน่อยๆอาทิตย์กว่าครับ
อืม
อาทิตย์กว่าแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ออเดอร์
ออเดอร์ปังไหม
ออเดอร์เริ่มเริ่มเยอะขึ้นครับ
เยอะขึ้นเลย
ครับ
อืม
แล้วก็เริ่มดีขึ้นเรื่อย
เริ่มส่งเป็นแล้วใช่ไหมครับ
ส่งเป็นหรือยังตอบแชทเป็นไหม
ๆตอนตอนนี้ตอนนี้ให้ให้รุ่นน้องเป็นแอดมินให้
อ๋อให้รุ่นน้อง
ก็เลยมีเวลามารับของ
อ๋อมาทุกวันเลย
อ๋อมีลูกน้องมีลูกน้องเป็นแอดมินให้เราด้วย
อืม
รุ่นน้องครับเป็นรุ่นน้องใช่
รุ่นน้องอ๋อรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
ช่วยช่วยกันครับ
ก็คือมาทุกวันเลยเมื่อวานเนี้ยมาช่วยพี่ญาทอดหมู
อ๋อมาทอดหมู
เมื่อวานเมื่อวานมาเรียนทอดหมู
เรียนรู้เรียน
มาเรียนทอดหมู
เดี๋ยวจะนำหมูกรอบไปไปทอดขายด้วย
รู้ อืม
ไปแล้วก็ฝากเพจฝากเพจกับพี่เอกเลยเร็ว
เอาเอาหลายๆอย่าง
อ่าฝากฝากเพจชื่อชื่ออั๋นคนรุมนะครับอ่าโปรดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ไปอุดหนุนทางเพจได้เลยนะครับ
อ่ะคนไหนอยากกินน้ำพริกพี่ญา
ครับ
ตอนนี้พี่ญาไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหมไปไปซื้อกับอันคนลุมได้เลย
ครับ
ครับผมขอ
อันนี้คือเป็นลูกศิษย์พี่ญานะ
อ่านเลขบัญชีอ่านเลขบัญชีชื่ออะไร
แล้ว เลขบัญชีชื่ออะไร
อ่าชื่อชื่อชื่อเลขบัญชีอัครเดชทัศนะครับ เลขบัญชีหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ครับสี่สองหนึ่งเจ็ดหกห้าครับ
ไม่ไม่
ธนาคารกรุงไทยครับ
เรายืนยัน
เลือกคนนี้น่ะคือของแท้แน่นอน
อ่าให้ยืนยันเลขบัญชีเพราะว่าอีกหน่อยจะมีบัญชีที่เป็นบุคคล
ครับ ครับยืนแล้ว ใช่ครับระวัง
เขาจะกลัวกันไง
ครับระวังเพจปลอมแล้วก็บัญชีปลอมครับ แต่ถ้าชื่อเลขบัญชีไม่ตรงลูกค้าระวังโดนเพจปลอมด้วยครับ อันนี้ขอขอย้ำ
ก็สามารถโทรถามก่อนได้เบอร์โทร
ใช่ครับเบอร์เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งครับสามแปดสามแปดสามแปดแปดครับ
ครับโอเคก็ฝากไป
ได้ ภูมิใจไหมอันคนลุมเพจ
ครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามสี่กับห้าพันแล้วครับ
เฮ้ย
อาทิตย์กว่าๆครับ
สี่ห้าพันแล้วโอ
เออไม่ธรรม้ดานะ
ไวมาก
สุดยอดเลย
เอาเอาง่ายนะพี่นะพี่ยา
ฮะ ฮะ
เลยเลยเลยไอ้ตะเวนแดกอีกพี่ยา
ว่าแล้วต้องมา
ตะเวนแดกยังไม่
ไปได้เร็ว
ตะ
ถึงเลยนะ
มาก
ตะเวนเด็กตะเวนแดกยังไม่มี
เพิ่งจะพันต้น
ไอ้นี่ห้าพันก็พี่ญาเป็นคนตั้งให้ไงไป
จะห้าพันแล้วครับ
โอ้
เปลี่ยนชื่อ
ไปเป็นชื่ออะไรครับ
ไปเปลี่ยนชื่อเพจ
ไปทำ
ไม่เอาตะเวนแดก
ไปทำตะเวนอีกช่องไหม
ฮะชื่ออะไรล่ะชื่ออะไรล่ะ
ไปทำ ชื่อชื่อมนครับมน
ชื่อมน
อืม
ชื่อมนเหรอ
ใช่ชื่อมนพี่อาจจะคิดว่าจะตั้งอีกเพจชื่ออะไรดี
เดี๋ยวให้พี่เอิร์ธตั้งให้ดีกว่า
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวให้พี่เอิร์ธตั้งให้ดีกว่า
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยเออ
แล้วก็ฝากฝากขอบคุณพี่เอิร์ธอีกครั้งนะครับ ที่ให้อาชีพผมแล้วก็ผมก็จะ
ทำให้ดีที่สุด
ตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็ก้าวหน้าต่อไปครับ
อืม จะไม่ท้อนะ
จะไม่ท้อครับ
พยายาม
ครับ
สู้สู้
จะสู้เพื่อครอบครัวแล้วก็คนที่บ้านครับ
จ้ะไป
ครับ
โอเคขอบคุณใครครับใครดีนะ
โชคดี ไปตามเพจเขาด้วยนะอันคนลุม
ขอ
ครับผม
ไป
ให้ขายดีนะครับ
ขอบคุณครับแม่
เฮ้ยคนลุมนี่เยอะแยะมากมายเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้คนลุมเต็มไปหมดแล้วนะพี่ยา
<laughs> พี่ญาใครมาให้ตั้งชื่อเพจพี่ญาก็จะตั้งชื่อเขาเมื่อเช้านี้ชื่ออะไรวะคนลุมอะไรวะ คนลุมแหวนแหวนหรืออะไรเนี่ยแหละ
เอาพูดง่ายๆตอนนี้จะมี
เออ
สาขาคนลุมเหรอ
มีคนมาให้พี่ญาตั้งชื่อเพจเยอะมากตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็คือไม่ขึ้นต้นด้วยคนลุมก็ลงท้ายด้วยคนลุม
อ
นะ
ืม
เอาแล้วแล้วผมพอจะตั้งใช่ไหมชื่อต้อมแกงมะลุมใช่ไหม
ชื่ออะไร ไอ้ต้อม ต้อม <laughs> ต้อมต้อมคนลุมก็ได้นะ
ได้ป่ะ แกงมะลุม
จะจะไปแกงมาลุมไม่ได้ต้อง
โอ้ไม่ได้ใช่ไหม
ต้อมคนลุม <laughs> ไป
อ๋อ
ก็ไปคิดเอาเดี๋ยวให้พี่พี่เอิร์ธตั้งให้ดีกว่า
ครับผม
นะ พี่ญาก็ตั้งได้ไม่เป๊ะไม่เก่งเท่าพี่เอิร์ธหรอกไป
อ่าโอเคครับ
ทุนไม่เยอะมากใช่ ก็เป็นหมูกรอบทอดแผ่น แผ่นทอดกรอบ
โอเค สู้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 โอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ห้าคูณห้าสิบ
ทางด่วนทางด่วน ต้องให้ถึงมือพี่ญานะ
ร้อยแปดสิบ
ตอนนี้คิวเยอะมากๆเลยครับ
ร้อยหกสิบ
เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับ
ยี่สิบ อันนี้ร้อยยี่ ห้าสิบ ยี่สิบเจ็ดสิบทั้งหมด สามห้าเก้าร้อยสามสิบห้าบาทเอาตังค์ไหมเจ๊เร็วๆตังค์ทอนใส่มาสองพัน
เก้าร้อยครับสามสิบห้า
ใส่มาดิลูกใส่มาสองพันเร็วๆตังค์ทอน เก้าร้อยสามสิบห้าเอาไปไม่มีตังค์ทอนลดให้ยี่สิบบาทลดให้ กระแป๋งกระแป๋ง มามา ตะวัน เอาไป แปดสิบ ยี่สิบ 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 สิบ สามสิบห้าสี่สิบ หนึ่งร้อย หกสิบ สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยห้าสิบบวก สี่ห้าหก เจ็ด เก้าสิบ สิบห้า อันนี้ยี่สิบห้า อันนี้ร้อยยี่สิบห้า อันนี้ยี่สิบ อันนี้ร้อยยี่สิบห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยพอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จ้าเสร็จไปคนต่อไปมาสามร้อยเก้า สามเก้าศูนย์บวกสามห้า สี่ร้อยยี่สิบห้าสี่ร้อยยี่สิบห้าสี่ร้อยยี่สิบบาทพอ ไปมาคนต่อไป ร้อยสิบบาท ร้อยสามห้า ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบทอนทอน ร้อยห้าบาท ห้าสิบ
อ่าเราดูมั้ย
อันนี้ร้อยอันนี้แปดสิบร้อยหนึ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เอาใหม่เอาใหม่ ห้าเจ็ดห้า
แล้วห้าร้อยเนี่ย อ๋อสามร้อยห้าสิบ
โล่งแล้ว โล่งแล้วโล่งแล้ว
แล้ววิดีโอ ถ้าเราวิดีโอเท่าไหร่นะห้าร้อย
อันนี้เจ้าเดียวหมดเลย
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าโลกเจ้าเดียวกันหมดเลย
การไม่ไม่ได้
ห้าเจ็ดห้าครับ
เอาไป
นี่มาซื้อป้ายเนี่ยไม่ได้มาซื้อน้ำพริก
อ๋อมาซื้อป้ายอ่ะใส่อะไรอ่ะ
อยากได้ป้าย
อยากได้ป้าย
ป้ายกี่บาท
ซื้อน้ำซื้อน้ำพริกเพราะอยากได้ป้าย
ป้ายสามพันห้าน้ำพริกฟรี
อ๋อป้ายไปยาวหมดไหมครับ
ไอ้นี้ป้ายละสามพันห้า
ป้ายแบบมันห้า
ซื้อป้ายแถมน้ำพริก
อันนี้หนึ่งหมื่น
หมื่น
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
โอ้โหนี่ดู เอาไปขายไหนครับเนี่ย
ที่ทำงานครับไปรษณีย์
ไปรษณีย์ไปขายไปรษณีย์
ขายดีไหม
ใช่ครับ
โอ้
ขายดีไหมขายดีไหม
เพิ่งมาวันแรกครับ
น้ำพริกพี่ญา
วันแรกโอ้โหวันแรกทำไมซื้อเยอะจัง
แต่ว่าหมายความว่าหมายความว่า
ก็มารอบแรกแล้วคนมันเยอะไม่ได้ซื้อ
หมายความว่า
ก็ไม่ได้ซื้อเอามารอบเฮ้ย
มารอบนี้ก็เลยซื้อ
หมายความว่าเขาไปขายไปรษณีย์เหรอครับ
ใช่
ก็คือมันมีคนรับรับที่เนี่ยไปขายที่มาฝากผมขายอ่า
อ่า
พอฝากขายแล้วมันขายได้ผมก็เลยมามารับเองเลย
อ๋อ ก็เลยมั่นใจว่า
ใช่
คือมาแล้วไม่ได้
ก็คือสินค้าที่วางตามไปรษณีย์นะที่ผมเคยเห็นนะอ๋อนี่ก็
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ก็คือไปวางหน้าร้านอาหารครับ
อ๋อ
อืมแล้วเขาขายดี
ใช่เขาขายดีผมก็เลยมามามาดูก่อน
อืม มาเอาไปขาย
พอมาดูวันแรกคนเยอะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
คนเยอะไม่เอามาวันเนี้ยเอามันเยอะๆเลย
ใช่มาวันนี้
อันนี้เอาของจริง
ใช่ ก็เลยเอาเอาไปเลยโอ้โหครับครับพี่ครับ
อืม ขายดีๆนะมาจับมือ จับมือหน่อยขายดีๆรวยๆ
ยอด
ไป
ครับ
รวยๆรวยๆไป เที่ยวหน้าไม่ต้องเอาป้ายแล้วเอาเสื้อ
เอาเสื้อ
นะ
กี่
เอามาคิดตังค์
กี่กี่กระปุกถึงได้เสื้อครับ
หนึ่งหมื่นบาทได้เสื้อหนึ่งตัว
นะครับ
หนึ่งหมื่นบาท วันนี้ก็ถ้าเราไม่เอาป้ายสองอันเอาป้ายออกสองอันก็เสื้อไปตัวหนึ่ง
เอาป้ายดีกว่า
อืม
อ่าไปดีกว่าป้ายสำคัญกว่าเสื้อใช่ไหม
จริงๆเสื้อผมเป็นเจ้าของโรงงานผลิตนะเสื้อ
อืมมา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 ติดต่อเราได้เราทำเดือนหนึ่งหลายร้อยตัว
นี่
ได้ครับผมเป็นเจ้าของโรงงานผลิต
นะ มาติดต่อเราได้นะออกแบบสวยๆไหมเราดูหน่อย
นี่เขาเรียกว่าอะไรอะธุรกิจแรกธุรกิจแล้วกัน
ได้ครับแล้วผมออกแบบให้ดู
ใช่แลกกันไงเขาซื้อน้ำพริกเราเราก็ซื้อเสื้อเขา
ธุรกิจแรกธุรกิจ
นะ
ได้เดี๋ยวผมลองออกแบบ
ได้ไปออกแบบมา ให้ให้ให้เอาไอ้แกตังให้พี่ญารีบมาเร็วๆสามร้อยห้าสิบ